ปลากิน อ่าที่ใส่ปลากินอยู่สามสี่หาอันครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวคลิปคลิปวิดีโอนี้ผมสีเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไอ้ <laughs> วิธีการใส่ใส่กิ๊บล็อกใส่กิ๊บล็อกอันนี้ครับนี่นะ กิ๊บล็อกตัวไอ้สลัก ลูกสูบตัวนี้ครับนี่นะล็อกตัวนี้ <laughs> ที่บอกวิธีการใส่ง่ายๆนะครับผมเห็นหลายคนแบบนี้ที่ว่าใส่กิ๊บล็อกโอ้ยใส่กับใส่ยากใส่ซ่าครับบางคนบีบจนกิ๊บล็อกงอเหมือนยังใส่อะไรอยู่เอาจนงอลงงงกับมี่ครับ มันมีวิธีใส่ง่ายครับพี่น้อง เดี๋ยวสิบอกครับเดี๋ยวสิบอกง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมสิทำให้ดูครับผมมาดูกันมา อืม นี่ครับผมสิบอกวิธีพี่น้องไอ้สปริงตัวนี้นะครับ เขาเขาใส่เขาพยายามจะให้มันงอครับครับมันงอนี่มันมันมันสีมันสีโรคบสนิทนะครับนี่นะมันสีโรคนี่บสนิทครับนี่ ตัวกิ๊บล็อกตัวนี้มันมีหน้าที่ คัดล็อกบ่ให้ตัวนี้มันมันไหลมากครับเพราะตัวนี้มันจะเข้าไปแบบนี้เห็นบ่ ครับแบบนี้แล้วมันก็สิล็อกไว้ด้าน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 ข้างสองฝั่งที่ครับ ตัวนี้มันอยู่กับตัวนี้นะพี่น้องนี่นะครับนะนี่ครับล็อกไว้ คันคันกิ๊บล็อกตัวนี้รถนี่ปัญหาเกิดเลยครับมันรถมันจะไปใส่ของบ่มันจะลงไปในห้องเครื่องครับ พอลงไปห้องเครื่องแล้วปุ๊บมันจะทำลาย <laughs> บอกมันได้ขาดคำเลยลนไปแล้วครับนี่ เมื่อจับลนแล้วนี่พี่บอกพี่น้องนี่ครับลนไปหันอันหนึ่งเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมค่อยจะแค่เอาที่หลังครับเดี๋ยวมาเห็นคลิปอันนี้ก่อนเนาะออกไปก่อน ครับนั่นละมันจะลนไม่ได้ลนไม่ได้หันปุ๊บเสื้อสูบนี่เสียหายหมดเลยครับนี่ครับเออ บัดที่นี่ วิธีการใส่นี่ <coughs> ผมเห็นหลายคนบอกโอ้ยคุ้มใส่แต่ว่า <coughs> เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกับว่าเขาเทียคู่ใส่ยากใส่ซ่าครับเขาว่า อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกวิธีการใส่ครับอ่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ แล้วค่อยสอดใส่ไม้ครับผม เอาบักเกอร์เดินออกก่อน <laughs> บักเกอร์เดิน นี่ครับออกมา ครับ ผมมีใส่ฝั่งหนึ่งก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่ใส่ฝั่งที่สองแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ผมสีบอกวิธีการใส่อย่างเดียวครับผมสีบอกว่าเฮ็ดอหย่างนะครับนะ คลิปสีเงา วิธีการใส่ด้วยครับสิบอกให้ฟัง อืมพี่น้อง อ่าผมเดี๋ยวผมใส่ฝั่งนี้เบิ่งเนาะ ให้เจ้าใส่ครีมไอ้ปากแหลมครับ ครีมปากแหลมนี่ ต้องเอาของที่ดีหน่อยครับอ่าที่ว่าไอ้ ตัวนี้มันยังใหม่ๆดีอยู่ที่ว่ามันยังบ่เสียครับที่ว่ามันมีมีไล่ๆนี่นะครับนี่นะ นี่ดีครับ คือว่าต้องการให้มันให้มันขาบอยู่แน่นตึ๊บเลยนะครับผมนะความหมายของผมนะครับ ก็ให้เอาตัวนี้ขึ้นมาครับพี่น้อง <coughs> ให้จับลักษณะนี้ครับ ที่สังเกตว่า เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนี่ครับ อ่าให้ฟังเบ้าให้ให้ฟังนี่มันอยู่ด้านล่างคีมครับ ครับ ใส่คีมขาไปแบบนี้ แบบนี้ครับนะ ให้ฟังที่ว่ามันอาๆนี่นะครับอยู่ด้านล่างด้านต่ำสี่ครับนะ แล้วก็คาบก็จะคาบเขาเลยครับ อย่าให้เขาเลยอย่าให้เลยเข้าไปแบบนี้ให้ให้เอาแค่ริมริมนิดนิดนี่ครับประมาณนี้ ในเบื้องครับนี่ ในเบื้องครับ ครับโอเคเนี่ยพ่อ ครับนะ นี่ครับผม ประมาณนี้ แล้วก็คาบมินๆครับ อย่าให้คีมนี่อย่าให้โตคีมนี่เลื่อนเข้ามาฮอดพี่ครับ เดี๋ยวมันเป็นมั่วแบบนี้บ่ดีนะครับผมบ่ดี แต่ว่าบางคนก็เฮ็ดแล้วแต่คนถนัดแต่ว่าผมนี่สิแนะนำให้เอามินๆเพราะว่ามันใส่ง่ายครับประมาณนี้ครับนะ แล้วก็ อ่ามือนี่กำให้แน่นเลย กำบอกอย่างแน่นเลยครับ เพราะว่าการบ่ให้มันบิดเห็นบ่คันกำมันเนี่ยมันสิบิดบ่นี่ คันเข้ากำเนี่ยเขาเขาสิบ่ให้มันบิดให้มันลงตรงๆครับ บัดนี้วิธีการใส่ เด้อพี่น้อง อันนี้สำหรับมือใหม่เนาะ ให้เอาเอาด้านที่ว่ามันกิ๊บล็อกที่ว่ามันมันอ้านี่ครับด้านล่างนี่ ลงไปก่อนนะมามาใส่กันมาที่นี่ มาใส่กันครับ อืม ผมจะใส่ฝั่งนี้ ครับอ่าครับวันนี้มาเบิ่งวิธีใส่กันครับพี่น้องให้สังเกตว่ามันจะมีร่องเห็นบ่ครับร่องด้านด้านในครับแต่ว่ามันแนมบ่ค่อยชัดเนาะ วิธีใส่ก็คือว่าให้เฮาให้ให้ให้ว่างไปแล้วก็ ว่างแล้วก็กดกดหมุนสิครับ หมุนสิ หมุนเพื่อว่าสิกดให้สปริงไอ้ตัวที่มันอ้านี่มันดันเข้าไป ดันเพื่อให้บีบให้อ่ากิ๊บล็อกนี่มันเล็กลงครับมันสิได้เข้าง่ายกดหมุนสิครับนี่นะ กดปึ๊บหมุนตืดดัน กดปั๊บหมุนตืดดันจังซี่อ่าครับมาเบิ่งผมเฮ็ดผมจะทำให้ดูครับรอบเดียวนะครับไม่ต้องเฮ็ดหลายรอบ พอเร่งตรงๆทีเขาก็กดเลยครับนี่ กด กดหมุนเลยครับ เห็นบ่นี่ครับ ง่ายบ่พี่น้อง ครับ มันก็เข้าไปแล้วครับบ่นี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ เข้าแล้ว พอมันเข้าแล้วก็ให้เฮาให้เฮาเอาคีมคาบแล้วก็หมุนหมุนเบิ่งจักรอบสองรอบก่อนเพื่อความชัวร์ครับ หมุนเบิ่งสิครับหมุนซ้ายหมุนขวา เบิ่งว่ามันลงล็อกดีบ่นะครับ อืมเช็คเบิ่งนะครับเห็นบ่ นี่ครับ นี่ครับบ่ยาก อืมเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวว่าผมสิใส่เบิ่งอีกทีนึงอีกอีกฝั่งนึงตอนที่ว่าเอาเอาเอาเข้าไปในนี่แล้วนะครับนี่นะเข้าไปในนี่แล้วเด้อมาเบิ่งอีกเทียที่สองครับผมมา ผมสิใส่ตัวนี้ก่อนผมสิตัดภาพไปตอนใส่ตรงนี้เลยเนาะโอเค เอ่อครับตอนนี้ผมใส่ชุดลูกสูบไปใส่ใส่กับก้านตัวนี้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ผมสิมาใส่ ใส่กิ๊บล็อกตัวนี้ครับ ตัวนี้ใส่ฝั่งนี้นะครับผมครับบัดนี้มาเบิ่งกันชัดๆเลยครับพี่น้อง ที่สังเกตว่าตรงด้านข้างมันมันที่มีร่องกันบ่ครับเนี่ยร่องสำหรับใส่กิ๊บล็อกนะครับ เอ่อก็ให้เอาไอ้ใส่แบบเก่านะครับใส่แบบเมื่อกี้แหละแต่ว่าเมื่อกี้มันมันเบิ่งบ่ค่อยชัดเนาะบางทีผมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งชัดๆครับผม ครับเขาก็หยิบกิ๊บล็อกมาว่างลักษณะนี้ครับ เอ่อกะใส่คีมไอ้ปากแหลมครับหนีบตรงไอ้ส่วนนี้ครับนี่นะครับ ครับนี่ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวที่ให้เบิ่งซ่าๆจะชัดเอารอบเดียวเด้อพี่น้องรอบเดียวเด้อสังเกตนะครับ ผมเสียวปลายฝั่งนี้เดี๋ยวย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งนี่ที่ผมสีครับ เอาอันนี้ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน นี่ครับนี่นี่ครับประมาณนี้ นี่ละ ลงลงแบบนี้นะครับ บอกบอกง่ายๆคือว่าให้เอาส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ เข้าไปในร่องตรงนั้นก่อนนะครับเราก็ใส่การกดหมุนด้านซ้ายแบบนี้หมุนเพื่อให้สปริงมันหดตัวนะครับอ่ามานะครับวันนี้ก็ใส่มือฝั่งหนึ่งนี่ประคองแบบนี้ครับ เพื่อบ่ให้มันดีดออกมาครับผมนี่นะแบบนี้นะครับ เข้าก็เงี้ยไปเลยครับผม เงี้ยไปตรงๆสี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหมุนสี่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยเห็นบ่ล่ะเฮ้ยหมื่นๆเมื่อกี้เนาะ นี่ครับเห็นบ่ครับลงล็อกเราเห็นบ่ครับ จากแนมท่านบ่ท่านบ่นี่ นี่ครับผม ครับบ่ เป็นหมื่นๆเนาะเมื่อกี้เราแนมบ่ทันเนาะ ก็ ก็นานที่เข้าใจเนาะครับหลักการที่ใส่เนาะอืมผมก็อธิบายคิดว่าละเอียดเติบแล้วเขาก็คาบเขาก็ซ้ำทีนึงครับ เขาตรวจสอบว่ามันลงล็อกดีบ่เขาก็จับตัวนี้พี่น้องเขาขยับเบิ่งครับ ขยับซ้ายขยับขวาสิเบิ่งครับ นะครับมันลงล็อกดีบ่ครับ ตัวนี้ต้องลงดีๆเด้อใหญ่รู้เด้ครับคันรู้นี่ลงไปในเสือสูบจุดไอห้องห้องเครื่องนี่เสร็จเลยครับพี่น้อง อ่าควบมาไล่เกิดขึ้นทันทีครับ <laughs> พังมาเลยครับนี่นะ ตรวจสอบเบิ่งครับหมุนเบิ่งสี่ อืมโอเคครับมือผมไปเตะโดนกล่องเนาะ ครับก็ประมาณนี้พี่น้องก็เรียบร้อยครับอืมแค่นี้เองครับผมที่ใส่นะง่ายๆครับเออ